ณ บ้านเล็กๆ กลางทุ่งนา มีบ่อน้ำเก่าบ่อหนึ่ง ตั้งอยู่กลางทุ่ง ข้างต้นกระถินใหญ่ บ่อนี้ไม่มีใครใช้มานานนัก น้ำในบ่อขุ่นเขียว และทุกคนในหมู่บ้านต่างเล่ากันว่า อย่าไปใกล้บ่อนั้น กลางคืนมันมีเสียงคนพูดออกมา ไม่มีใครกล้ายืนยันว่าเสียงนั้นเป็นของใคร เด็กๆถูกสั่งห้ามเด็ดขาดไม่ให้เฉียดเข้าใกล้ วันหนึ่ง ข่อยบ่เชื่อดอก บ่ก็บ่ น้ำบ่มีผีดอก เสียงของเด็กชายกล้าวัย10 ขวบ ผู้ไม่กลัวอะไร กล้าเป็นเด็กขยัน พ่อแม่เสียไปตั้งแต่เขาเล็กๆ อยู่กับยายคำ ซึ่งเลี้ยงเขาด้วยความรักจากเบี้ยคนชรา วันนั้นตอนเย็นขณะเก็บข้าวโพดอยู่ กล้าได้ยินเสียงแผ่วเบา ลอยมาตามลมจากกลางทุ่ง ช่วยด้วย ช่วยข้าที เสียงเหมือนเด็กผู้หญิง กล้าเงี่ยหูฟังอีกครั้ง เสียงนั้นยังอยู่ แต่อ่อนลง เขาจึงค่อยๆเดินตามเสียงนั้นไป จนถึงบ่อกลางนา ที่ขอบบ่อ เสียงนั้นหยุดลง กล้ามองลงไป เห็นเพียงน้ำสีเขียวขุ่น ใจเริ่มสั่นเล็กน้อย ฮือ เจ้าได้ยินข้าบ่ เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ได้ออกมาจากบ่อ มันดังในหัวของเขา กล้าตกใจจนถอยหลังล้มลง แต่สายตายังจับจ้องที่บ่อ ขณะนั้นเอง ฟองน้ำเริ่มผุดขึ้นกลางบ่อ แล้วมีเงาของเด็กหญิงคนหนึ่งลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำ เด็กหญิงในเงาน้ำ เธอสวมเสื้อลายดอกเก่าๆ ผมยาวปิดหน้าไม่เห็นดวงตา น้ำตาไหลออกมาเป็นสาย เจ้าฟังข้าได้ เธอกระซิบ กล้าถามกลับด้วยเสียงสั่น เจ้าเป็นใคร เธอตอบว่า ข้าชื่อขวัญ เมื่อหลายสิบปีก่อน ข้าเคยอยู่หมู่บ้านนี้ จนวันหนึ่งข้าตกลงไปในบ่อนี้ ไม่มีใครตามหาข้าเลย แต่เสียงของข้าไม่เคยหาย ข้ารอแค่มีใครสักคนรับฟังว่าข้ามีตัวตน กล้านิ่งไป เขาเช็ดน้ำตาให้เธอผ่านผิวน้ำ แล้วพูดเบาๆ ข้าได้ยินแล้ว เด็กหญิงชื่อขวัญ เจ้าไม่หายไปไหน ข้ายังฟังอยู่เสมอ เช้าวันต่อมา ชาวบ้านตื่นตระหนกเมื่อพบว่าบ่อกลางนาแห้งลงจนหมด และที่ก้นบ่อพบกระดูกของเด็กหญิงตัวเล็กๆ กับสร้อยลูกปัดสีแดงที่ยังสภาพดี ยายคำยืนเงียบอยู่ข้างกล้า หลั่งน้ำตาแล้วบอกว่า ยายจำได้ นั่นหลานยายเอง ขวัญ ลูกสาวยายตอนสาวๆ หายไปตอนนั้น ไม่มีใครหาเจอ ตั้งแต่นั้นมากล้าเป็นเด็กที่ฟังคนมากขึ้น เขามักพูดกับทุกคนว่า บางครั้งสิ่งที่หลงเหลืออยู่ในโลกไม่ใช่วิญญาณ แต่มันคือเสียงที่ไม่มีใครเคยรับฟังต่างหาก